วีดีจ้านะคะ จากจาก ป้าเคด้านะคะพรุ่งนี้ลองใหม่จ้า <laughs> ใช่ใช่พรุ่งนี้ลองใหม่ <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ใช่ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้ลองใหม่สวัสดีจ้าน้องวีนะคะ จากคุณเทพบุตรนะคะ น้องคิวนะคะ จากเจ๊พรนะคะ ป้าเลยไม่ลองป้าแมวต้องลอง เรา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 ทำเราได้ตัวเอสน่ะเราทำแบบนี้เหอะถือว่ามันจะโอเค <coughs> แต่ถ้าถ้าป้าแมวทำแล้วน่ะป้าแมวจะติดใจแล้วก็คนอยู่กับป้าแมวน่ะเยอะและป้าแมวน่ะไปตั้งขั้นกลางเนาะป้าแมวจะได้โอเคเลยนะคะ <coughs> สวัสดีค่ะคุณยายน้องอีคิวนะคะจากคุณเทพบุตรนะคะมีเพื่อนแนวตั้ง <laughs> ไม่ต้องมาไม่ต้องมาเยาะเย้ยไม่ต้องมาเยาะเย้ยสี่รอบรอบแรกรอบแรกเหมือนจะได้เพราะว่ามันบอกให้เราตะแคงให้ตะแคงกลับให้ตะแคงกลับใช่ไหมโอ๊ยไม่ไม่ได้ฉันจะลงใหม่ฉันจะขึ้นใหม่ฉันต้องได้แน่นอนสรุป หนักกว่าเดิมอีกกลับเด้งออกมาเป็นหน้าหน้าหลักเลยนะคะหน้าหน้าโทรศัพท์ใหม่เลยนะคะรอบนี้นะหนักกว่าเดิมอีกสามรอบรอบที่สี่ก็เลยขึ้นแบบนี้ <laughs> ป้าขอตัวขอบคุณค่ะป้าแมวนะคะขอบคุณนะคะที่แวะมาให้กำลังใจนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ <laughs> ป้า บ้านพรฝนตกหนักไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยค่ะขอบคุณค่ะนะคะขอบคุณค่ะ เจ๊พรนะคะขอบคุณค่ะนะคะเหมือนกันค่ะ <laughs> ตอนนี้ ตอนนี้เราก็มีเพื่อนร่วมแต่ว่าของยายของแต่ของคุณยายน้องคุณยายน้องไม่ไม่ยอมเนาะคุณยายน้องปล่อยแบบนั้นไปเลย พรุ่งนี้นะถ้ามันเป็นอีกตู่ก็จะปล่อยเหมือนกับยายน้องนั่นแหละให้มันตะแคงอยู่อย่างนั้นแหละแค่ว่ามันมันจะเอ่อ มันจะลบให้เรามันมันจะมันจะมันจะเด้งออกมาเป็นหน้าหน้าหน้าปกติไหมแค่นั้นพรุ่งนี้ตู่จะแค่ครั้งเดียวแล้วตู่จะไม่ทำอะไรมันเลย <laughs> สวัสดีรอบห้องค่ะนะคะจากคิวเพจนะคะ เดี๋ยวหลังบ้านเอ้ยจะพูดให้ฟังขอบคุณค่ะนะคะแมวยิ้มก้าวค่ะขอบคุณค่ะนะคะขอบคุณนะคะป้าตู่ค่ะนะคะกับ แมวแย้มนะคะหญิงพจนีน้องแมวแย้มสวัสดีจ้านะคะจากยายน้องนะคะสบายสบายใจค่ะ ป้าตู่ไม่ได้เป็นบ้านเดียวโอ้แต่ สรุปก็คือเป็นเกือบทุก เป็นเกือบทุกบ้านเนาะคุณยายน้องเนาะตอนนี้ก็คือเป็นเหมือนกับทุกบ้านละเพราะว่าแต่ว่าคุณยายน้องนี่คือฝืนแล้วคุณยายน้องฝืนได้ ถ้าป้าตู่ฝืนตั้งแต่รอบแรกนะป้าตู่ป้าตู่ก็คงน่าจะได้ น่าจะได้เหมือนกัน แต่นี่ไม่ได้ฝืนก็คือเอ่อลง แล้วก็ขึ้นใหม่ วีเป็นมาสองสามวันแล้วค่ะ ที่วีบ่นว่าเป็นแนวนอนไม่ได้ทั้งที่ ที่ตั้งทุกอย่างแล้วค่ะ ใช่ใช่ ทำทุกอย่าง ก็เหมือน <laughs> ถ้าบอกว่าเฮ้ยลืมตั้งตัวนั้นก็คือมันไม่ใช่เนาะ เพราะว่าเราตั้งทำเราทำเราทำทุกวันอยู่แล้ว เราทำอย่างนั้นทุกวันอยู่แล้วมันมันไม่น่าจะมีปัญหา แต่ว่ามันมีปัญหาให้เรา <laughs> แปลว่ามันไม่มันแปลว่ามันมันไม่ใช่อยู่ที่เรา มันอยู่ที่ระบบระบบของมันเนาะว่ามันเป็นแบบนี้เนาะ เราก็สบายใจแล้วเรามีเพื่อนร่วมชะตากรรมนะคะ <laughs> เรามีเพื่อนร่วมรุ่น <laughs> เราเป็นมีมีเพื่อนเป็นเหมือนกันกับเรา เราไม่ได้บอกว่าเอ้ยเราเราอยากจะขึ้นแนวไม่อยากจะขึ้นเลยค่ะนะคะ <laughs> เพราะวันนั้นอ่ะ ขึ้นตอนเช้าเนาะถ้าว่าขึ้นแนวนอนอ่ะตู่จะขึ้นตอนเช้าเนาะ แนวตั้งเนาะแนวตั้งนะตู่จะขึ้นตอนเช้าตู่จะไม่ขึ้นตอนกันตอนตอนเย็นเพราะตอนเย็นตู่จะแนวนอนปกติของตู่อยู่แล้ว ถ้าขึ้นตอนเช้านะตู่จะขึ้นแนวอ่ะ แนวตั้งเนาะประมาณตีสามน่ะตีสามตีสามครึ่งน่ะตู่จะตั้งเอา ขึ้นแนวแนวแนวตั้งเพื่อที่จะอ่า เอาซับเนาะ ไม่จ้านะคะ <laughs> แล้วก็ไม่วันนั้นนะคนไม่เข้าค่ะนะคะข้างบนก็ไม่ลงมาอุตส่าห์จะเอาข้างบนนะสรุปจ้าไม่มีเลยจ้านะคะวันนี้ก็มามาเย็บผ้ากันดีมาละมาอย่างนี้ดีกว่าเผื่อลมบนอยากจะรีดผ้ากับตู่ รีดผ้ารีดเอ่อโอ้ฝนตกแรงมาก แต่ดีที่มันเป็นเอ่อ กระเบื้อง มันเป็นซีแพคมันคือไอ้กระเบื้องแผ่นเล็กๆเขาเรียกว่าอะไรคะไอ้กระเบื้องมุงหลังคามันเป็นแผ่นเล็กๆมันก็เลยอ่ะ มันก็เลยไม่ค่อยได้ยินเสียงเนาะ <coughs> ขอบคุณนะคะ <laughs> ยายน้องก็หัวเราะยายน้องตู่ดีใจจังเลยที่มีเพื่อน ตอนนี้ก็มีน้องคิว มีคุณวี มี คุณยายน้อง คุณยายน้อง แต่คุณยายน้องไม่ยอมแพ้สิบครั้ง คุณยายน้องก็ไม่ยอม